สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมกุหลาบสวยๆนะคะ กุหลาบชมพูสวนพิรินค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ โอ้สวยมากค่ะตาเปล่ายิ่งสวยนะคะ กลีบเขาละมุนมากค่ะ กุหลาบพันธุ์นี้จะหอมแรงนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้บานหลายสีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ชม สดๆเลยนะคะแล้วก็ฟังเสียงนกนะคะนกร้องนกเยอะมากค่ะมาเกาะนะคะ แล้วก็มีสีขาวค่ะสุไพรส์ค่ะ นี่สวยงามจริงนะคะเพื่อนๆ โอ้ สีขาวสะอาดตามากๆค่ะ สวยจริงๆนะคะ แล้วก็มี เนี่ยค่ะ สีแดงนะคะแย้มๆกลีบช่อออกมาแล้วค่ะ โอ้สวยจริงๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกช่อค่ะ นี่นะคะ ลินก็ไม่ได้ค่อยรดน้ำนะคะ 2-3 วันรดทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่ค่อย จะรดบ่อยนะคะแต่เขางามเองอะค่ะ นี่เราจะพามาชมนะคะนี่อันนี้คือ ว่านงาช้างนะคะหรือว่านหอกพระอินทร์นะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ ก็ เราปลูกไว้ในสวนแต่ก่อนต้นเล็กๆนะคะจิ๋วๆอะค่ะ อันนี้เขาโตแล้วอวบอ้วนเลยค่ะสวยงามจริงนะคะ โอ้เนี่ยนี่แต่พี่ลินก็แยก หน่อออกไปได้หลายกระถางนะคะเอาปลูกเอาตั้งไว้ในบ้านด้วยค่ะ ให้เขาแบบดูดสารพิษนะคะ เพราะว่านชนิดนี้เขาจะมี คุณประโยชน์เยอะค่ะ ดูดซับสารพิษในบ้านนะคะฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ตามความเชื่อนะคะ แต่พี่ลิงก็เชื่อนะคะเพราะว่าต้นไม้เขา คือจะมี ลักษณะพิเศษ คือคายออกซิเจนให้เราสดชื่นนะคะ นี่ดอกกระดุมทองค่ะ สวย มากเลยค่ะโอ้ แทบไม่อยากละสายตานะคะ กระดุมทองบานเต็มสวนเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะโอ้ เขาบานอยู่ใต้ต้นมะลินะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ มาชมกุหลาบสีอื่นกันนะคะมีสีแดงด้วยนะคะสีแดงก็บานค่ะ นี่สีชมพู อันนี้ช่อนี้สดใสมากๆค่ะเนี่ย นะคะ แล้วก็ นี่มีใบยะนางด้วยนะคะ ใบยะนางเราปลูกไว้ในสวนค่ะ มาชมสีแดงค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะสีแดงๆ อันนี้ก็ใส่รองเท้าสีแดงด้วยนะคะมาชมกุหลาบ นี่ช่อนี้โอ้ กุหลาบแดงกำลังจะบานอีกช่อหนึ่งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นต้นสตีวินสัน นี่เขากำลังออกช่อเลยค่ะจะออกดอกนะคะ เมื่อวานเราก็ เนี่ยต้นแสงเงินแสงทองนะคะเราก็ ย้ายใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ เอาลงดินเขาไม่ค่อยโตค่ะเขาจะ แค่แคระนะพี่เลี้ยงก็เลยเอาเมื่อวานก็เลยใส่กระถางไว้นะคะขุดใส่กระถาง ก็ลงคลิปให้ดูแล้วนะคะเมื่อวานนะคะคลิป ที่ก่อนหน้านี้นะคะ นี่ลิ้นมังกรอีกกอนะคะ กอนี้ก็น่ารักนะคะกระจุ๋มกระจิ๋มสวยค่ะ อย่าลืมนะคะแจกฟรีต้นลิ้นมังกรค่ะ อันนี้ก็ กุหลาบ อีกช่อหนึ่งนะคะ เขาจะมาเกยต้นพริกอย่างนี้ค่ะ มันเหมือน แบบเหมือนกุหลาบใบพริกเนาะแต่จริงๆเป็นต้นกุหลาบนะคะนี่เห็นไหมคะใบเขาจะมาเกยเขาอยู่ใกล้กันเขาอยู่ใกล้กันนะคะ เขาก็เลยมาพิงกันนะ เนี่ยค่ะเวลาถ่ายนี่ก็จะเอ๊ะใบกุหลาบทำไมมันเหมือนใบพริกเนาะจริงๆไม่ใช่นะเขา อยู่ใกล้กันนะคะนี่ เห็นไหมคะว้าวนี่ ต้นกุหลาบนะคะ ข้างๆก็จะเป็นต้อยติ่งนะคะ ท่านไหนเคยเห็นดอกต้อยติ่งไหมคะถ้าไม่เคยเดี๋ยวเขา บานเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ ดอกต้อยติ่งค่ะ นี่ กุหลาบนะคะสวยๆวันนี้พุตานก็บานนะคะ เรา จะพาไปชมพุตานนะคะนี่กะเพราต้นหนึ่งนะคะ มีหลายกอค่ะอยู่ฝั่งนู้นก็มี 2-3 ต้นนะคะ นี่คือ เห็นอันนี้แล้วคือแบบกะเพราบ้านนะคะก็จะหอมแรงนะคะ ก็เห็นแล้วแบบนึกถึงผัดกะเพราเนาะกะเพราไก่ไข่ดาวอะไรเงี้ยอร่อย หรือไม่ก็กะเพราราดข้าวอย่างเงี้ยค่ะ พอเราผัดเราก็จะวิ่งมาเก็บในสวนนะคะแล้วก็เอาไปใส่เลยค่ะไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ปลอดสารเคมีด้วยค่ะเป็นผัก สวนครัวปลอดสารนะคะปลอดยาฆ่าแมลงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม ต้นพลับพลึงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชมต้นพลับพลึงนะคะ วันนี้วิลินใส่รองเท้าสีแดงนะคะ <laughs> นี่พลับพลึงในสวนค่ะสวยค่ะ สวยไม่สวยคะสวยไหมสวยไหม สวยไม่สวยเม้นมาหน่อยนะคะ อยากเห็นเม้นเพื่อนๆนะคะว่าดอกพลับพลึงสวยไหมคะ ดอกไม้ในสวนพี่ลินจะสวยไหม เม้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวตามไปทุกช่องเลยค่ะ เนี่ยดอกพลับพลึงนะคะเพื่อนๆขาวสะอาดตามาก คือมันสุดยอดนะคะเพื่อนๆดอกไม้บานแบบหูแบบเต็มสวนเลยค่ะ ก็มีทางโน้นก็จะมีดอก โมกนะคะโหเต็มเลยค่ะ เอามาดูพระเอกเรานิดนึง แล้วเลยเขาไม่ได้ค่ะลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรเงินล้านค่ะ เด็กกวักมรกต นะคะสวย นี่ใบอ่อนก็แตกสวยมากค่ะ อาจจะเก็บ ภาพยังไม่หมดนะคะเพราะว่า ต้นไม้มันเยอะมากค่ะดอกไม้ก็เยอะนะคะ มีวาสนา มาดูพุตานค่ะพุตาน อุ้ยพุตานซุ้มพุตานดูนะคะ เรียนทำเป็นซุ้มไว้ค่ะถ้าใครเดินผ่านมาก่อนจะเข้าบ้านก็จะเจอซุ้มพุตานกับมะม่วงนะคะ นี่ดอกสวยไหมคะ ซุ้มพุตานนะคะโอ้ดอกงามมากเลยค่ะ ขาวสะอาดตานะคะเพราะว่าถ่ายตอนเช้าค่ะ เซลฟี่ตอนเช้าก็จะประมาณนี้สีขาวนะคะ แล้วก็อยู่ฝั่งกระนู้นอีกนะคะสีขาวเหมือนกันเห็นไหมคะ ว้าว สวยค่ะสวย เดี๋ยวให้ชม นี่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  นี่เห็นไหมคะว้าว สีขาวสวยมาก เป็นตูมเลยค่ะ โอ้ แต่สวยอะไรอย่างนี้นะคะสวยจริงๆนะคะสีขาวจั๊วะเลย สุดจริงค่ะสุดจริง มันจะเป็นต้นขานะคะเดี๋ยวจะขุดไปทำน้ำพริกก่อนนะคะ เป็นน้ำพริกที่แบบใส่ข่าอร่อยค่ะเรียกแจ่วบองนะคะ นี่กะเพราอีกอค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็น นั่นค่ะกระดุมทองค่ะเป็นแพรเลย ก็ถ้าเขา บานก็จะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมนะคะ ชอบมากค่ะนะคะมันอร่อยอะค่ะ ก็เป็นยาด้วย นี่คือ หอกพระอินทร์นะคะเป็นว่านงาช้างอีกกอที่พี่ลินแยกออกมานะคะ แยกออกมาจากต้นใหญ่ นี่เขางามมากเลยอะ เห็นไหมคะโอ้ยได้หลายกอค่ะเพื่อนๆถ้าอยากได้ก็ทักไปแชทมานะคะเดี๋ยวใต้โพสต์นะคะ ใต้คลิปอะค่ะ เดี๋ยวจะ แจกฟรีค่ะ ส่งชื่อที่อยู่มานะคะเดี๋ยว จะส่งให้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมต้นโมกนิดนึงนะคะ ไหนๆก็ จะได้รวมคลิปไปเลยรวมดอกไม้ให้ครบค่ะ จริงๆยังไม่ครบค่ะอยู่ฝั่งโน้น ก็มีนะคะเพราะว่าสวนเรา ต้นไม้ดอกไม้เยอะมากนะคะอันนี้ดอกกุหลาบ ชอบมากเลยซุ้มนี้อ่ะมัน มีดอกกุหลาบสวยค่ะวิเรนก็วนเวียนวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยหอมฟอดหอมฟอดนะคะ เพราะว่าเขาสวยอ่ะนกมาละ นกมาเกาะเต็มเลยค่ะเขามาชมดอกไม้ ว้าวสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆช่อนี้สวยมากเลยค่ะ สดใสจริงๆนะคะสีชมพูค่ะ พิงโรสค่ะพิงโรส เดี๋ยวเราไปชมต้นโมกนิดนึงนะคะ อยู่ซุ้มโน้นนะ นี่โป๊ยเซียนค่ะเอามาวางไว้กลางแดดนะคะ คลิปนี้ยังไม่มีนางแบบนะคะยังนางแบบยังไม่ถ่ายค่ะ ชม ต้นไม้เพียวๆดอกไม้เพียวๆไปก่อนนะคะ คลิปหน้าถึงจะมีนางแบบถ่ายด้วยค่ะนี่ต้นโมกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวถ่ายกับต้นโมกนะคะคลิปหน้ารอชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันและกันในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ แล้วก็ได้ชมดอกไม้สวยๆด้วยค่ะ แสงแดดยามเช้าๆนะคะ ว้าว สวยจริงๆค่ะ ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆ เขาจะ ดอกเขาจะแบบโอ้โหแบบขาวสวยมาก แล้วก็โรย ร่วงเต็มพื้นงามจริงนะคะ หอมแรงค่ะ หอมแรงนะคะ หอมแรงมากค่ะ ว้าว สวยไม่สวยเม้นมาหน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆดอกโมกสวยค่ะ สวย สวยมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้ขาวแบบคล้ายๆคล้ายๆดอกมะลิเนาะแต่ดอกเขาเล็กกว่านะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ พี่ลินว่าสวยนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ไม่รู้ว่าพี่ ชอบอะค่ะ มันสวยจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมค่ะ